เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในเรื่องปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยม Pragmatism นะคะ
ครับสำหรับปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยมนะครับ คือความเป็นมาเป็น เรารู้จักกันดีว่าปรัชญาปฏิบัตินิยมเนี่ยปรัชญาก็หมายถึงแนวความคิดนะครับปฏิบัติก็หมายถึงการปฏิบัติตามการทำตามแล้วก็นิยมเป็น หมายถึงการทำกันอย่างแพร่หลายนะครับถ้ามารวมกันแล้วก็จะเป็นความคิดที่แพร่หลายทั่วไปในวงการปรัชญาตั้งแต่ ปลายคริสตศตวรรษที่สิบเก้าเป็นต้นมานะครับ นักปราชญ์นักปราชญ์ที่เป็นต้นแบบของปรัชญาปฏิบัตินิยมก็ได้แก่ เฮราคลิตุส ก็คือการเปลี่ยนแปลงและการแปรสภาพเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริงนะครับทุกสิ่งในจักรวาลเปลี่ยนแปลงไปสู่แบบรูปร่างใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ สองก็จะเป็นโซฟิส ก็คือสอนให้พลเมืองของเอเธนของเขานั้นก้าวไปสู่ตำแหน่ง ต่างๆในรัฐ โดยพวกเขา จะสอนโดยการคิดค่าเล่าเรียนครับ สามเป็นฟรานซิสเบคอน ก็คือความรู้ทั้งหลายที่มีกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่อดีตมาแล้วจนถึงสมัยของเขาก็เป็นการยอมรับความคิดที่เดิมๆเหล่านั้นที่ผ่านมา โดยแทนที่จะเป็นการสำรวจค้นคว้าซึ่งจะเป็นทำให้เกิดความรู้ใหม่นะครับ สี่ก็เป็นของโอกุสกอง ก็คือ วิวัฒนาการความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ก็เป็นไปตามสามลำดับขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง ในอดีตตอนนั้นก็คือขั้นของเทววิทยาก็คือขั้นของความเชื่อในเรื่อง พวกเทพเจ้ากับโลกนะครับสองก็จะเป็นขั้นอภิปรัชญา ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องหลักของความเป็นจริงนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หลักของวิทยาศาสตร์นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการของระบบความคิดแบบปฏิบัตินิยมเป็นความคิดที่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยมเป็นปรัชญาที่พัฒนามาจากปรัชญาสัจจนิยมเชิงธรรมชาตินะครับ โดย ตอนแรกเราจะคิดว่าเป็นของอังกฤษนะครับแต่ก็เป็นของอเมริกาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า ลัทธิเหล่านั้นเป็นชาวอเมริกานะครับที่เป็นนักปราชญ์ที่เรารู้จักกันดีนะครับส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกานะครับ ผู้ที่ให้กำเนิดปรัชญาปฏิบัตินิยมนะครับก็คือเพิร์ส ที่เป็นชาวอเมริกานะครับและผู้ที่ทำให้ปรัชญานี้เป็นที่รู้จักกัน ทั่วโลกก็น่าจะเป็นดิวอี้นะครับก็เป็นชาวอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ วิลเลียมเจมส์ เป็นผู้ที่พัฒนา ปฏิบัติเป็นผู้ที่พัฒนาเป็นปฏิบัตินิยมนะครับจะเน้นผลในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ ส่วนความหมายนะคะ ปฏิบัตินิยมคือทัศนะทางปรัชญาที่ให้ความสำคัญแก่ความรู้และความเป็นจริง สิ่งใดที่เรียกว่าจริงจะได้ต้องเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์บรรลุจุดมุ่งหมายในชีวิตและพัฒนา ชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ หรือเป็นประโยชน์ต่อชีวิตสิ่งนั้นเรียกว่าประสบการณ์ และประสบการณ์นี้ถึงจะเป็นจริงแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ไม่ตายตัว ให้ความสำคัญแก่ความรู้เชิงอุปนัยคือความรู้ที่เกิดจากการสะสมข้อเท็จจริง ที่ได้จากการมีประสบการณ์ ทางประสาทสัมผัส ใดใดๆก็ตาม หรือความเคยชินที่ว่า ธรรมชาติจะต้องเหมือนเดิมเสมอค่ะ และความรู้เชิงนิรนัยคือความรู้ที่เกิดจากความจริงทั่วไป ที่ทุกคนเข้าใจว่าจริงแท้แน่แล้ว กล่าวคือถือว่าความรู้เชิงอุปนัยมีความมีน้ำหนักมากกว่าความรู้ทางนิรนัยค่ะดังนั้นลัทธิปฏิบัตินิยม อาจสรุปความหมายได้ว่าความรู้และความเป็นจริงที่เป็นประสบการณ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ตายตัวคือสิ่งที่เป็นประโยชน์นำมาปฏิบัติใช้ใน ให้เราพึงพอใจได้ค่ะ
ส่วนสาระ สำคัญของปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยมแบ่งออกเป็นสามสาขา ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ คือหนึ่งครับ ภาภาวะวิทยาครับ คือความเป็นจริง เป็นสิ่งที่มนุษย์เลือกและกำหนดครับ สภาวะการที่มีอยู่ความเป็นอยู่ครับสองนะครับคือ ญาณวิทยาครับ คือความรู้ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดครับ เป็นผลแห่งการเลือกของบุคคลแต่ละคนครับ และอันสุดท้ายนะครับ อันที่สามครับ คือคุณวิทยาครับ เป็นจริยธรรม เป็นสิทธิภาพของแต่ละคนที่เลือกปฏิบัติครับ ส่วนนักปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยมคนสำคัญนะครับ ก็มีดังนี้ครับ คนที่หนึ่งครับก็เป็นเพิร์ธครับ เขาได้ให้ ความคิดไว้ว่าเป็นความคิดทางปรัชญาต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้ครับ ส่วนคนที่สองคือวิลเลียมเจมส์ครับ เขายืนยันว่าความคิดของเพิร์ธว่าถูกต้องและนำไปใช้ผลได้จริงครับ ส่วนคนที่สามครับ จอห์นดิวอี้ครับ ผู้ทดลองหาความคิดที่ดีที่สุดเพื่อปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับ
ครับสำหรับนะครับผู้ที่ให้กำเนิดท่านแรกนะครับมีต้นกำเนิดมาจากนะครับเพิร์ส ลัทธิปฏิบัตินิยมนี่ครับได้รับอิทธิพลมาจาก วิชาฟิสิกส์และก็คณิตศาสตร์นะครับโดยเพิร์สได้ปฏิเสธนะครับ ทฤษฎีข้อสงสัยของเดการ์ตนะครับที่ว่าเราควรเริ่มต้นจากการสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจนกระทั่งในที่สุดนะครับเราจะพบความจริงสิ่งหนึ่งที่เราสงสัยไม่ได้นะครับโดยเพิร์สนะครับได้ปฏิเสธ ทฤษฎีของเดการ์ตนะครับจึงสรุปได้ว่าที่ว่าฉันสงสัยฉันจึงมีอยู่นะครับแต่เพิร์สนะครับได้เห็นว่าความสงสัยของเดการ์ตนะครับที่เสนอมานั้นไม่ใช่ความจริงนะครับไม่ใช่ข้อสงสัยที่แท้จริงนะครับ เพราะข้อสงสัย ที่แท้จริงนะครับเกิดขึ้นเมื่อมีประสบการณ์ครับและมีบางอย่างนะครับที่เกิดข้อขัดแย้งนะครับ เมื่อเกิดข้อขัดแย้งนะครับเราจึงคิดค้นวิธีการแล้วก็หาปัญหานะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาข้อขัดแย้งนั้นขึ้นมานะครับโดยทฤษฎีของเพิร์สนะครับได้คิดค้นขึ้นมานั่นก็คือความเชื่อและก็ข้อสงสัยนะครับโดยความเชื่อนะครับ ก็คือการ การรับรู้นะครับรู้ว่าเราจะใช้วิธีการหรือข้อ ข้อเสนอนะครับหรือวิธีการที่จะสนองความต้องการของเราได้อย่างไรนะครับส่วนข้อสงสัยนะครับก็คือเป็นสภาวะที่การขาดความเชื่อนั่นเองนะครับสำหรับท่านต่อไปนะครับก็คือ วิลเลียมเจมส์นะครับวิลเลียมเจมส์นะครับได้ให้แนวคิดหลักนะครับโดยในลักษณะสำคัญนะครับของประสบการณ์บริสุทธิ์นะครับเป็น กระแสโดยตรงนะครับ ของชีวิตจัดหาวัตถุดิบนะครับให้ให้มาเติมเต็มความคิดของมนุษย์นะครับและความคิดของมนุษย์นะครับถูกสร้างขึ้นให้เป็นมโนภาพขึ้นในเวลาต่อมานะครับในตอนแรกประสบการณ์บริสุทธิ์นั้นนะครับ อาจจะยังไม่มีความหมายนะครับหรือถูกตีอย่างไม่ได้ว่าเป็นอะไรเป็นเพียงแค่สิ่งสิ่งนั้นนะครับนั่นก็คือ คือเป็นเพียงกลุ่มนะครับความรู้สึกต่างๆต่อมานะครับมนุษย์ได้กลายเป็นผู้ ผู้เป็นเจ้าของของประสบการณ์นั้นจึงก่อให้เกิดการตีความแล้วก็จัดระเบียบประสบการณ์นั้นนะครับต่างจากประสบการณ์ต่างๆโดยการเน้นโดยการสร้างนะครับเป็นมโนภาพขึ้นมานะครับ และประสบการณ์นั้นเองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องกันไปมีการต่อเนื่องแล้วก็ซึมแทรกกันและกันนะครับแต่มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันนะครับเมื่อมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงระหว่างผู้รู้และผู้ถูกรู้นะครับซึ่งทั้งสองส่วนนะครับก็ก็คืออันเดียวกันของประสบการณ์นั่นเองนะครับสำหรับท่านต่อไปนะครับ ก็คือจอห์นดิวอี้นะครับจอห์นดิวอี้นะครับมีแนวคิดหลักโดยเป็นพวกประสบการณ์นี้และที่นี่ประสบการณ์นิยมนะครับเชื่อว่าความอยู่รอดของสรรพสัตว์นะครับย่อมขึ้นอยู่กับการปรับตัวของสิ่งสิ่งนั้นนะครับความเชื่อนี้นะครับได้มาจาก ชาดาวินนะครับเจ้าของทฤษฎีมีทฤษฎีวิวัฒนาการซึ่งให้หลักไว้ว่าผู้ที่เหมาะสมนะครับที่สุดจะอยู่รอดนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่เหมาะสมนะครับย่อมจะล่มตายล่มหายตายจากกันไปนะครับจากความเป็นจริงข้อนี้นะครับจอห์นดิวอี้นะครับจึงได้ยึดเอาเรื่องการปรับตัวนะครับให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเป็นแก่นเป็นแก่นแห่งการศึกษานะครับจากแนวคิดของการปรับตัวนี้เองนะครับจอห์นดิวอี้นะครับจึงเห็นเห็นค่ามนุษย์นะครับ ย่อมมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นจึงเผชิญเมื่อเผชิญต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะครับทุกขณะนั่นเองนะครับเมื่อมนุษย์ต้องการพบปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับมนุษย์จึงมีการคิดค้นนะครับวิธีการแก้ปัญหาหรือสิ่งจำเป็นนะครับที่จะมาช่วยในการแก้ปัญหานะครับ เพื่อจะช่วยขจัดปัญหาที่พบ ในการดำเนินชีวิตได้นะครับและสิ่งมีชีวิตนั้นจะอยู่รอดต่อไปนะครับ สำหรับสรุปแนวคิดของปรัชญาลัทธิปฏิบัตินิยมนะครับโดยรวมนะครับปรัชญาปฏิบัตินิยมนะครับเสนอความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับกับลัทธิอื่นนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือตรงที่เน้นในการทางปฏิบัติมากกว่าหลักการนะครับหรือทฤษฎีนั่นเองนะครับแต่การกล่าวเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าหลักการไม่สำคัญนะครับ คนเราจะแก้ปัญหาได้นะครับต้องมีหลักการนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับความสามารถในด้านหลักการก็คือหรือทฤษฎีนั้นก็นำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้นะครับปฏิบัตินิยมมุ่งหมายให้เรานะครับคำนึงถึงความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติมากกว่าที่จะยึดติดกับทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งนะครับ
สำหรับจุดเด่นของปรัชญานิยมปฏิบัตินิยมนะครับ หนึ่ง ปรัชญาปฏิบัตินิยมเสนอคำแนะนำที่ฉลาดสำหรับการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ สามารถช่วยรักษาสุขภาพจิตของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้ความคิดเรื่องประสบการณ์พื้นฐาน เราจะพบความ ข้อหนึ่งนะครับคือเรามีชีวิตอยู่ในการใช้กระบวนการของความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในกระบวนการนี้ประสบการณ์เกิดขึ้นและจบลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ประสบการณ์ในอดีตก็คืออยู่ในอดีตนะครับ และมันจะสัมพันธ์กับประสบการณ์ในปัจจุบันก็ต่อเมื่อมันเป็นหนทางที่ก่อให้เกิดผลแก่เราในปัจจุบันนะครับ
สองนะครับในแง่การหาความรู้ ลัทธิเหตุผลนิยมใช้วิธีนิรนัยเป็นหลัก ลัทธิประสบการณ์นิยมใช้อุปนัยเป็นหลักนะครับ ปรัชญาปฏิบัตินิยมเห็นว่าการใช้แบบวิธีการแบบนิรนัยหรืออุปนัยล้วนๆไม่เพียงพอสำหรับการหาความรู้ในปัจจุบัน การใช้วิธีการแบบทดลองโดยมีประสบการณ์เป็นพื้นฐาน เพิ่มเติมด้วยการกระทำโดยการแสวงหาความรู้สมบูรณ์ขึ้นครับ สาม เนื่องจากปรัชญาปฏิบัตินิยมสอนให้เราคำนึงถึงประสบการณ์ ทำให้เราไม่จำกัดอยู่ในวงแคบ ปฏิบัตินิยมจะบอกให้เรารู้ตระหนักในวิถีทางของประสบการณ์ การแสวงหาและการควบคุมประสบการณ์ ซึ่งจะนำไปสู่จุดหมายของชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ช่วยในด้านการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง แนวความคิดของดิวอี้ก็ให้เกิดความคิดในการปฏิรูปการศึกษาจากแบบจารีตมาเป็นแบบก้าวหน้าที่แท้จริงครับ
สำหรับจุดอ่อนของปรัชญาปฏิบัตินิยมนะครับ หนึ่ง ปรัชญาปฏิบัตินิยมเน้นความเป็นปัจเจกบุคคลมากเกินไปนะครับ จนทำให้กลายเป็นการเห็นแก่ตัวเองครับ สำหรับข้อสอง ความคิดเรื่องความดีที่ไม่มีลักษณะสมบูรณ์สูงสุด ในปรัชญาปฏิบัตินิยม ก็ทำให้เกิดปัญหาในการตัดสินและการกระทำในแต่ละสถานการณ์นะครับ สาม ปรัชญาปฏิบัตินิยมไม่ให้คุณค่า แก่คำว่ามีอยู่หรือเป็นอยู่นะครับ แต่ดูเพียงว่ามันทำงานอย่างไร ในกระบวนการนั้นคำว่ามีอยู่จึงมีความหมายเท่ากับใช้งานได้หรือทำงานได้ เท่านั้นครับ สี่ ในด้านศาสนา ปรัชญาปฏิบัตินิยมเป็นพวกปฏิเสธพระเจ้าค่อนข้างรุนแรง ข้อวิจารณ์สำคัญที่พวกเขา ปฏิบัตินิยม จะได้ยินคือ จำเป็นหรือ ไม่ที่จะต้องทอนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และสิ่งเหนือธรรมชาติให้มาอยู่ในระดับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้น เพื่อที่จะให้การดำรงชีวิตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ ห้า ด้านการศึกษา ความคิดเกี่ยวกับผู้เรียนและความรู้สำนึกในตัวเอง ที่ปรัชญาปฏิบัตินิยมเสนอไว้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนัก เพราะผู้เรียนเป็นมากกว่าปรากฏการณ์ทางสังคมที่สื่อความหมายได้ และความรู้สำนึกในตัวเองก็มิได้เกิดมาจากการให้และการรับในสังคมเดียวกัน แต่เป็นเพราะว่าเขามี มรุภาพแฝงอยู่ภายในที่จะทำให้ความสัมพันธ์ทางสังคมเกิดขึ้น
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ